สวัสดีครับ ชาว GZ และเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้ว Mank Smile กับเกม Blade and Soul Revolution นะครับ คลิปนี้ผมจะคิดอยู่สักพักแล้วแหละว่าจะลงดีไหม เพราะว่ามันนานและ แต่ว่าโอเค เห็นเพื่อนๆบางคนเนี่ยยังไม่ถึงชั้นสี่เอ้ยชั้น สี่สิบ กัน ผมก็เลยมี trick มาแนะนำนิดหน่อย ความจริงคือแนะนำไปคร่าวๆแล้วแหละ อ่ะคราวนี้จะมาเรียงไล่ทีละอย่างเลยว่าควรทำอะไรให้มันผ่านได้ง่าย อ่าอันดับแรกเลย ให้เพื่อนๆเนี่ยไปเตรียม buff ให้ครบพร้อมทุกอย่างเลย buff จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะขึ้นให้รายการดังนี้เลยนะหนึ่งก็คือให้เพื่อนๆไปเอา buff ฝ่ายก็คือเวลาเรา war buff สงครามอ่าสองเอา buff ที่ทุ่งหิมะสามกินโต๊ะสูงสุดโต๊ะม่วงอ่ะทั้งสามอันเลยสี่กินโต๊ะเลือดที่ที่สำนักเราอืมห้าให้อ่ากินยาใหญ่ยาขวดใหญ่อะทั้งหมดเลย แล้วก็หกอย่างสุดท้ายถ้าเพื่อนๆมีอันนี้คือพวกยากิจกรรมต่างๆที่มันจะให้เราตีหัวหน้ารองหัวหน้าได้เยอะ ประมาณนี้ อืมนี่คือการเตรียม buff พอเตรียม buff เสร็จปุ๊บเนี่ย อย่างที่เพื่อนรู้ๆกันว่ายาใหญ่มันจะอยู่ได้ได้ไม่นานถูกต้องไหมดังนั้นให้เพื่อนๆกินและก็รีบลง ตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นสักประมาณสามสิบให้แนะนำนะสามสิบแล้วก็เพื่อนๆก็กด save แต่พยายามนะตั้งแต่ที่เราลงหนึ่งถึงสามสิบหรือสามสิบห้าก็ได้แล้วแต่เนี่ยให้เพื่อนๆพยายาม save เลือดไว้อย่าโดนการโจมตีของบอสอ่าเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะมีการเติมเลือดแต่ละชั้นก็เถอะนะอ่าพยายาม save ไว้ดีที่สุดเพื่อให้เวลารอบต่อมาพอเราเข้ามาเนี่ยมันมันจะได้มันจะได้ลงง่ายขึ้นอ่าคราวนี้อย่างที่บอกไปพอเราถึงไอ้สามสิบหรือชั้นสามสิบห้าแล้วพอเรา save เสร็จใช่ไหมวันต่อมาเราค่อยลงใหม่เพราะว่า buff อาจจะหมดแล้วก็ได้อะไรเงี้ยวันต่อมาค่อยลงใหม่อาจจะลง save ที่สามสิบห้าใช่ไหมเราก็มาลงสามสิบห้าต่อใช้วิธีเดิมกินยากิน buff ทุกอย่างให้ครบแล้วก็เข้ามาลงสามสิบห้าถึงสามสิบเก้าแล้วก็ save ได้เลยอ่าอย่างของผมก็จะประมาณนี้ที่ผมลงทำประมาณนี้นะอืมแค่เราใช้เวลาสองรอบในหนึ่งสัปดาห์สัปดาห์เดียวหรือตั้งแต่สัปดาห์สัปดาห์แรกเลยเนี่ยก็จบเท่านั้นเองอืมพอส่วนชั้นสุดท้ายเมื่อกี้นี้มี mechanic นิดเดียวคือมันจะมีพายุหิมะตลอดให้วิ่งเข้าวงเหมือนที่ผมวิ่งตามคลิปเลยถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันลองย้อนกลับไปดูเนาะประมาณนี้ครับเท่านี้แหละหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยสวัสดีครับ